บ้านเรานี่มันเป็นไรกันไปหมด คนดีๆหด คนดีๆหาย คนดีๆตายหายหมด แล้วมองไปทางไหนมีแต่โกงกินบ้างก็กินหิน บ้างก็กินดิน บ้างก็เล่นลิ้นเล่นกันที่ลิ้นดินกินกินแต่เพลินๆนี่มันคนใช่ไหม บนถนนก็มีแต่พวกเฮียหัวใจและเหียบางคนก็รีบขใจก็จะเทียบ ไม่สนไม่ว่าจะแทบกูก็จะแอบแบบว่ากูรีบไม่ล็อกกูถีบกูก็จะบีบปิ้งปิ้งจิ้วจิ้วหลบไม่กูรีบ จะไปตามหาใครลึกกูจะเสียบกูจะเลียบกูจะแสกกูจะแซงอย่านะรู้ไหมกูลูกใครกูจะรู้ได้ไงมึงยังไม่รู้เลย สรุปมึงใครเอ่ยเมื่อไหรจะเชิญเลยกูรออยู่เนี่ย แล้วพวกเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จริงดิแล้วพวกเราจะเงียบเฉียบแล้วก็เชิญจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันกินหินดินแล้วก็ทรายจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันเสียบจะปล่อยให้มันไหลลงให้มันรีบถีบแล้วก็แซงจริงดิ แล้วพวกเราจะปล่อยให้มันถามว่ามันลูกใคร ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้จริงดิ ทุกวันนี้หากินก็ลำบาก เงินทองก็หายาก คนจนก็ทนไปไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีไซไม่มีตังค์ไม่มีรังให้สู้ผัว มีแต่ผัวขี้เมา ไปโรงพยาบาลก็ไม่มีหมอ เงินมันก็ไม่พอ บางคนใครก็ไปรอ ต่างดาวก็ไปบอบางคนก็ไม่งอ บางคนก็ทนรอ ก็คนมันไม่พอ บางคนก็หน้างอ คุณหมอก็ไม่พอ โอ้ยเครียด เปิดทีวีก็มีข่าวเลือด มีแต่ข่าวคนเชือดเต็มไปด้วยข่าวเลือด ทุกคนก็เริ่มเดือดดูไปสามข่าวเต็มไปด้วยเลือดทุ่มจอทีวีกูหมดละ ไปอีกช่องจะดูละครก็มีแต่หนังแย่งผัว บางเรื่องก็ลิ้นหัว มีแต่เรื่องพันผัวแย่งกันอยู่อันเดียว มีแต่เรื่องเซียวๆรายการพัฒนาและนี่เป็นนิสัยของพวกเราทั้งหลายวันๆก็ไม่สนวันๆเอาแต่ปนวันๆเอาแต่พลวันๆเอาแต่ทูวันๆเอาแต่ไทยวันๆไม่ทำอะไรอะไรวะพวกเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จริงดิแล้วพวกเราจะเงียบเฉียบแล้วก็เชิญจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันกินหินดินแล้วก็ทรายจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันเสียบจะปล่อยให้มันไหลลงให้มันรีบถีบแล้วก็แซงจริงดิ แล้วพวกเราจะปล่อยให้มันถามว่ามันลูกใคร ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้จริงดิ เด็กๆก็อยู่ยาก เกิดมาก็ลำบากพ่อแม่ไม่มีปัญญาแล้วก็ไม่มีเวลาไปซื้อโทรศัพท์มาให้ลูกกดเล่น ลูกจ๋าใจเย็นเย็นอย่าซนอยู่ให้เห็นพ่อแม่จะทำงานตั้งแต่อนุบาลก็ต้องใช้เงินเขาทำงานตั้งแต่เช้า ไม่ค่อยมีเวลาเช้ามาก็โยนเงิน ลูกเป็นแค่ส่วนเกิน มีเงินกับมือถือโตมาหาแต่เพื่อนพากันไปหาผิดคิดกันแต่เรื่องชั่ว โอ้ยเครียดแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ จริงดิแล้วพวกเราจะเงียบเฉียบแล้วก็เชิญจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันกินหินดินแล้วก็ทรายจริงดิแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันเสียบจะปล่อยให้มันไหลลงให้มันรีบถีบแล้วก็แซงจริงดิ แล้วพวกเราจะปล่อยให้มันถามว่ามันลูกใคร ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้จริงดิ